สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับ จากทางด้านฝั่งของทาริก ไซริลอามา ซึ่งเขาวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้ง ระหว่างรัสเซียกับยูเครน แล้วก็สันติภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น เขาบอกว่ามันจะทำลายฝ่ายที่ครองอำนาจในยุโรป โดยรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate กันก่อนนะครับ ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เขาบอกว่าโอกาสในการยุติสงครามยูเครนไม่เคยดีเท่าครั้งนี้มาก่อน แม้ว่าจะยังคงมีความพยายามจากยุโรปตะวันตกที่ลดลงในการขัดขวาง และแน่นอนว่ายกเว้นช่วงสงครามเกือบจะสงบในฤดูใบไม้ผลิเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ชาติตะวันตกขัดขวางนับตั้งแต่นั้นมา ก็เรียกว่า มีแต่เลือดที่เรียกว่า ลงสู่พื้นในแผ่นดินของยูเครน ขณะนี้มีโอกาสที่แท้จริงที่ประธานาธิบดีของรัสเซียและสหรัฐได้มีการจะดำเนินการเพื่อทำให้สถานการณ์สงครามในครั้งนี้ มันยุติลง ทั้งนี้บอกว่าระบอบของเซเลนสกี้ในยูเครนและผู้สนับสนุนที่เหลือในนาโต้และสหภาพยุโรปได้กลับมาสู่ความเป็นจริง นั่นก็คือการยอมรับบางอย่างอย่างเงียบๆว่ารัสเซียนั้นกำลังจะชนะสงครามในสนามรบและสันติภาพในภายหลังน่าจะนำมาซึ่งความสูญเสียที่ไม่จำเป็นเพิ่มเติมสำหรับยูเครนและผู้ใช้ประโยชน์จาก ชาติตะวันตก ไม่มีอะไรแน่นอนนอกจากความตายจนกว่ามันจะกลายเป็นอดีต สันติภาพนี้ยังอยู่ในอนาคตหวังว่าใกล้เข้ามาแล้วแต่เราสามารถเริ่มคิดถึงผลที่ตามมาได้แล้วสำหรับ สามสิบสอง ประเทศในยุโรปที่อยู่ในนาโต้และก็สหภาพยุโรปหรือทั้งสองอย่างการพิจารณานี้มักมองในแง่ของท่าทีทางการทหารนโยบายต่างประเทศ และเศรษฐกิจที่น่าสนใจก็คือว่า จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าคำทำนายที่ตื่นตระหนกเกี่ยวกับการโจมตีของรัสเซีย ต่อประเทศสมาชิกแถบบอลติกหรือว่าประเทศในยุโรปอย่างที่พวกนาโต้นั้นได้มีการคาดการณ์กันเอาไว้ อะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับลัทธิทหารที่ขับเคลื่อนด้วยหนี้มหาศาลใหม่ชาวยุโรปที่นาโต้และสหภาพยุโรปจะกลับมามีสติสัมปชัญญะเพียงพอเพื่อไม่ ดำเนินการในการที่จะกีดกันรัสเซียอีกต่อไป ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ยังบอกว่าพวกเขาเองจะเจอกับภาวะล่มสลายเนื่องจากว่าจะเจอกับ ราคาพลังงานที่สูงขึ้นและการลดลงของภาคอุตสาหกรรมรวมถึงหนี้สาธารณะของยุโรปที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง คำตอบสำหรับทุกคำถามข้างต้นจะขึ้นอยู่กับทางการเมืองภายในรัฐสำคัญในยุโรปจะพัฒนาไปอย่างไรในแง่คำถามที่สำคัญที่สุดเพียงข้อเดียวคืออนาคตของฝ่ายขวาใหม่ที่กำลังเพิ่มขึ้นหรือแม้แต่พุ่งขึ้นในยุโรป แต่ตรรกะนี้ก็ทำงานในทางกลับกันหากว่าสงครามยูเครนสิ้นสุดลงตามเงื่อนไขของรัสเซียเป็นส่วนใหญ่ซึ่งในขณะนี้ได้รับการสนับสนุนจากโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐเสียด้วยสันติภาพนี้จะส่งผลกระทบต่อการเมืองภายในของนาโต้สหภาพยุโรปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และโดยเฉพาะโอกาสของฝ่ายขวาใหม่ ทั้งสามประเทศโดยเฉพาะฝรั่งเศสเยอรมนีและอังกฤษนั้นมีจุดยืนร่วมกันก็คือพรรคขวาใหม่ของตนรวบรวม ข้อมูลต่างๆกันเอาไว้โดยเฉพาะในส่วนของ Rassemblement National นะครับหรือว่า อาร์ เอ็น ในฝรั่งเศส Reform ยู เค ในอังกฤษและ Alternative for Deutschland อย่างของทางด้านในเยอรมนีหรือว่า เอ เอฟ ดี นะครับต่างก็เป็นผู้นำในการสำรวจความคิดเห็นระดับชาติแม้ว่าสถานการณ์นี้จะคล้ายคลึงกับรัฐอื่นๆในยุโรปเช่นสเปนและก็ออสเตรียแต่กรณีของอังกฤษฝรั่งเศสและเยอรมันนั้นพิเศษเนื่องจากน้ำหนักทางเศรษฐกิจและการเมืองของพวกเขาการพุ่งขึ้นของฝ่ายขวาใหม่ไม่ใช่เรื่องใหม่อย่างใดมันค่อยๆสร้างขึ้นมาประมาณกว่า ยี่สิบ ปีแล้วและสำหรับผู้สังเกตการณ์บางคนชัยชนะของขวาใหม่นั้นถือเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วโดยเฉพาะเมื่อฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมาในช่วงของการเลือกตั้งรัฐสภายุโรปก็ยอมรับว่าความพยายามอันยาวนานในการกีดกันขวาใหม่จากรัฐบาลนั้นสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ คำกล่าวนั้นอาจเร็วเกินไปเล็กน้อยในออสเตรียเยอรมนีและฝรั่งเศสรูปแบบการปกครองในปัจจุบันยังคงยึดหลักการกีดกันขวาใหม่อย่างไรก็ตามบางครั้งคำว่าเร็วเกินไปก็อาจหมายถึงทำนายอนาคตแรงกดดันจากพรรคฝ่ายขวาใหม่ไม่ได้ลดลงแต่กลับเพิ่มขึ้นมาตรการในปัจจุบันที่พยายามเพิกเฉยต่อการสนับสนุน จากประชาชนของพวกเขาด้วยทุกวิธีทางที่มีกลิ่นอายของความสิ้นหวังและอาจล้มเหลวโดยสิ้นเชิงในอนาคตอันใกล้ ยกตัวอย่างในกรณีของเยอรมนีและโรมาเนียสำหรับเอียนเบรเมอร์ที่ปรึกษาด้านภูมิรัฐศาสตร์ชาวอเมริกันผู้วิจารณ์ที่มีชื่อเสียงและเป็นตัวแทนของแนวคิดหลักของพรรคสายกลางเขามองว่าทั้งสองกรณีนี้เป็นตัวอย่างของความสำเร็จในการต่อต้านฝ่ายขวาใหม่แต่ที่น่า คิดยิ่งขึ้นนั้นก็คือทั้งสองกรณีนี้มีความสำคัญแต่ไม่ใช่ด้วยเหตุผลที่เบรเมอร์จินตนาการ ในเยอรมนีและโรมาเนียเขาเตือนว่าเรา เขาเตือนว่าการเลือกตั้งในปีนี้ส่งผลให้เกิดรัฐบาลสายกลางแม้ว่าจะมีการเพิ่มขึ้นของการสนับสนุนฝ่ายขวาจัดก็ตามสิ่งที่เบรเมอร์ลืมกล่าวก็คือว่าในสองกรณีนี้ชัยชนะของสายกลางเป็นผลมาจากการเล่นสกปรกในโรมาเนียซึ่งอยู่ชายขอบของสหภาพยุโรปวิธีการที่ใช้มีความโหดร้ายและไร้ยางอายอย่างยิ่งการท้าทายครั้งใหญ่จากฝ่ายขวาใหม่ภายใต้การนำของคารินจอร์เจสกูสามารถหยุดยั้งได้ด้วยการใช้วิธีทางกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมหากไม่มีสิ่งนี้ทางด้านในส่วนของโรมาเนียนั้นคงมีประธานาธิบดีฝ่ายขวาใหม่ไปแล้วเช่นเดียวกับทางด้านในส่วนของโปแลนด์ ในเยอรมนีดินแดนแห่งความเป็นระเบียบและกฎเกณฑ์สิ่งต่างๆมีความละเอียดอ่อนเพียงเล็กน้อย เพื่อรักษาควบคุมของกลุ่มสายกลางในเบอร์ลินแม้ว่าพรรค Alternative für Deutschland หรือว่า เอ เอฟ ดี จะประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งอย่างมากสองสิ่งนี้ถูกกระทำขึ้นสิ่งหนึ่งเพียงแค่ขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญส่วนอีกสิ่งหนึ่งน่าจะถือเป็นความไร้ความสามารถที่น่าเหลือเชื่อหรือว่าการปลอมแปลงจากผลการเลือกตั้งโดยเจตนาแม้ว่าจะมีการดำเนินการในระดับท้องถิ่นก็ตาม นโยบายที่เรียกว่ากำแพงไฟซึ่งเป็นนโยบาย ในการปฏิบัติต่อ เอ เอฟ ดี แตกต่างจากพรรคอื่นๆและกีดกันทางการสร้างพันธมิตรทางการเมืองเป็นการละเมิดความยุติธรรมขั้นพื้นฐานรวมถึงสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญเยอรมนีเนื่องจากมันทำให้คะแนนเสียงของผู้สนับสนุน เอ เอฟ ดี มีน้ำหนักน้อยลงไปในทางปฏิบัติสิ่งเหล่านี้สร้างความแตกต่างที่สำคัญและเด็ดขาดหากไม่มีกำแพงไฟพันธมิตรระหว่างฝ่ายขวาใหม่และสายกลางคงได้ปกครองเยอรมนีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลโกงอีกอย่างที่ทำให้รัฐบาลเยอรมนีชุดปัจจุบันสามารถจัดตั้งขึ้นได้คือทำหายสำหรับคะแนนเสียงจำนวนมากนะครับซึ่งไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันมากแค่ไหนเพราะการนับคะแนนใหม่ทั่วประเทศที่จำเป็นอย่างเร่งด่วนยังคงถูกยืดเยื้อสำหรับผู้ท้าชิงจากฝ่ายซ้ายซาร่าวาเกนเลสและพรรค บี เอส ดับเบิลยู ของเธอมิฉะนั้น บี เอส ดับเบิลยู คงจะได้นั่ง ที่นั่งในสภาใหม่มากพอที่จะทำให้การจัดตั้งแนวร่วมปกครองในปัจจุบันเป็นไปไม่ได้ในทางคณิตศาสตร์ประชาธิปไตยเยอรมนีมีจุดเด่นที่น่าสงสัยแต่ไม่ใช่เฉพาะตัวในการเลือกปฏิบัติต่อพรรคฝ่ายขวาใหม่และพรรคฝ่ายซ้ายใหม่อย่างเป็นระบบเพื่อปกป้องตัวเองจากประชาชน เมื่อรวมถึงกรณีของฝรั่งเศสซึ่งเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ผลการเลือกตั้งถูกจัดการอย่างน่าละอายเพื่อทำให้ผู้ลงคะแนนทั้งฝ่ายขวาใหม่และซ้ายใหม่สูญเสียสิทธิ์ในทางปฏิบัติคำถามจึงยิ่งชัดเจนขึ้นอีกว่าการโกงในลักษณะนี้จะดำเนินการต่อไปได้อีกนานแค่ไหนก่อนที่คำว่าประชาธิปไตยจะสูญเสียความหมายทั้งหมดที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ที่สำคัญวิธีการที่กลุ่มสายกลางในยุโรปใช้เพื่อยับยั้งความก้าวหน้าของฝ่ายขวาใหม่กำลังบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของกลุ่มสายกลางและเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับฝ่ายขวาใหม่โดยไม่ต้องพูดถึงแรงหนุนที่ชัดเจนที่ฝ่ายขวาใหม่ในยุโรปได้รับจากความสำเร็จ ที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้ถึงจุดนี้การขับเคลื่อนโดยความกังวลของผู้มีสิทธิเลือกตั้งเกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐานเศรษฐกิจบรรทัดฐานทางสังคมและวัฒนธรรมรวมถึงความล้มเหลวโดยทั่วไปของชนเหล่านี้ที่มองในโลกที่มองโลกในแง่ร้ายที่ไม่น่าสนใจฝ่ายขวาใหม่ของยุโรปกำลัง ทำท่าทีเนี่ยครับในการที่จะ ดำเนินการในการสร้างผลงานที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ไม่น่าแปลกใจนะครับที่ผู้นำรัสเซียไม่ปิดบังว่าพวกเขากำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดซึ่งเป็นสิทธิและหน้าที่ของพวกเขาในฐานะส่วนหนึ่งของการดำเนินนโยบายต่างประเทศอย่างรอบคอบเพราะคำถามที่ชัดเจนคือการเข้าร่วมหรือว่าการครอบงำรัฐบาลของฝ่ายขวาใหม่จะหมายถึงอะไรในฝรั่งเศสเยอรมนีและอังกฤษซึ่งสามประเทศที่มีปัญหาแต่ยังคงมีอิทธิพลอย่างมากเป็นที่ตั้งของเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปที่นาโต้และสหภาพยุโรปนั้นรวมตัวกันและโดยทั่วไปแล้วยังกำหนดทิศทางการเมืองด้วยและสิ้นสุดของสงครามยูเครนหนึ่งในทางปฏิบัติคือชัยชนะของรัสเซียจะส่งผลต่อโอกาสของขวาใหม่ในการทำให้เกิดแผ่นดินไหวทางการเมืองเหล่านี้อย่างไร ในฝรั่งเศสเยอรมนีและอังกฤษนักการเมืองสายกลางและสื่อกระแสหลักของพวกเขาได้กล่าวบอกว่า ได้กล่าวหาฝ่ายขวาใหม่ว่าเป็นผู้ที่โปรรัสเซียความสัมพันธ์ที่แท้จริงในด้านอุดมการณ์และทางการเมืองไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเป้าหมายเหล่านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกตีความอย่างมุ่งร้ายว่าเป็นผลมาจากการแทรกแซงและการตัดสินนะครับหรือว่าการกระทำของรัสเซียที่น่าแปลกก็คือว่าตรรกะเดียวกันนี้ไม่เคยนำมาใช้กับการทับซ้อนอย่างมหาศาลและแทบจะน่าละอายของจุดยืนกลุ่มซ้ายกลุ่มสายกลางที่ก่อให้เกิดลัทธิแอตแลนติกนิยมพวกชาวยุโรปสอดคล้องกับจุดยืนของสหรัฐตามกฎแล้วนั่นก็คือเป็นการเลือกอย่างอิสระของพวกเขาและไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาที่ส่งผ่านมา เช่นสื่อกระแสหลักคลังความคิดหรือว่าวิธีการลับอื่นๆแต่ถ้าชาวยุโรปเพียงแค่แสดงความปรารถนาที่จะเข้าใจจุดยืนของรัสเซียนั่นต้องเป็นสิ่งที่รัสเซียคือผู้ร้ายที่ มาบังคับให้พวกเขาทำในแง่การสิ้นสุดสงครามยูเครนแนวโน้มที่จะทำให้กลุ่มสายกลางในยุโรปสูญเสียเครื่องมือที่พวกเขาชื่นชอบในการโจมตีฝ่ายขวาใหม่แบบ นีโอแมคคาที่ในอังกฤษเช่นพรรคแรงงานที่กำลังปกครองเริ่มเพิ่มแคมเปญใหม่ที่มุ่งเป้าไปที่การทำลาย Reform ยู เค และผู้นำนิเกลฟาราสโดยเน้นย้ำถึงธีมรัสเซียรัสเซียรัสเซียในแบบฉบับท้องถิ่นพรรค Alternative for Deutschland เอ เอฟ ดี ของเยอรมนีและการเมืองบางคนถูกมองว่าใกล้ชิดกับรัสเซียเกินไปเพิ่งถูกกีดกันออกไปเพื่อสร้างภาพลักษณ์โดยรวมที่เป็นมิตรกับรัสเซียน้อยลงอย่างไรก็ตามโชคดีที่ผลกระทบนี้เป็นเพียงผิวเผินอันเนื่องมาจากแรงกดดันจากสื่อ ถ้า ที่ผ่านมานั้นอลิสไวเดน ยังคงไม่หยุดวิจารณ์แนวทางที่ก้าวร้าวของรัฐบาลเยอรมนีและการใช้เงินหลายพันล้านกับการจัดหาอาวุธให้กับยูเครนเธอยังคงเรียกร้องให้มีการปรับความสัมพันธ์ที่ปกติกับรัสเซียผ่านนโยบายต่างประเทศที่สมจริงโดยเน้นผลประโยชน์แห่งชาติของเยอรมนีสันติภาพ เหนือยูเครนมีแนวโน้มอย่างมากที่จะเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายขวาใหม่ของยุโรปและทำให้ชีวิตของกลุ่มสายกลางในยุโรปยิ่งยากลำบากมากขึ้นกลุ่มสายกลางจะสูญเสียหนึ่งในเครื่องมือหลักของพวกเขาในการปลุกกระแสความหวาดกลัวสงครามในหมู่ประชาชนฝ่ายขวาใหม่จะมีความเปราะบางน้อยลงต่อการโจมตีพวกเขาเป็นกองกำลังที่ห้าของรัสเซียในขณะที่จุดยืนที่สมจริงและสร้างสรรค์ต่อนโยบายเกี่ยวกับรัสเซียจะยิ่งดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นสุดท้ายเมื่อสันติภาพเกิดขึ้นสงครามและผู้ที่อยู่ในชาติตะวันตกที่ยั่วยุและยืดเยื้อสงครามอาจได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มข้นตามสมควรที่ได้รับการประเมินอย่างตรงไปตรงมาและวิพากษ์วิจารณ์ต่อความโง่เขลาของสงครามที่กลุ่มสายกลางก่อขึ้นรวมถึงนักการเมืองผู้เชี่ยวชาญและสื่อกระแสหลักจะยิ่งบ่อนทำลายอิทธิพลของกลุ่มสายกลางทุกคนรู้ว่าสงครามยูเครนนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในยุโรปและสันติภาพยูเครนก็อาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อีกด้วยนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านทาริกไซริลอามานั้นเนี่ยเขาวิเคราะห์กันเอาไว้นะครับก็รอดูแล้วกันเพราะที่ผ่านมานั้นเราจะเห็นได้ว่ากลุ่มพวกขวาใหม่นั้นเนี่ยครับได้มีอิทธิพลในการเลือกตั้งครั้งใหม่ในหลายๆประเทศของยุโรปมาก่อนหน้านี้นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ